นะคะ เราก็มาดูนะตอนที่2เขาบอกว่า ถ้าเราสร้างแบบจำลองอนุภาคและทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคมีของสารที่มีกลิ่นไปยังบ้านแต่ละหลังได้อย่างไรนะคะ ก็คือเราจะใช้ สัญลักษณ์นะคะ และมาตราส่วน นะในการสร้างแบบจำลอง ข้อที่2นะคะ แบบจำลองที่สร้างขึ้นใช้บรรยายอนุภาคและทิศทางการเคลื่อนที่อนุภาคของสารได้อย่างไรนะคะ เราก็จะใช้2สัญลักษณ์เนาะ ก็คือลูกศรใช่ไหม แทนทิศทางการเคลื่อนที่นะคะ ของกลิ่นเนาะ แล้วก็ใช้นะคะ วงกลม แทนอนุภาคนะคะ ของกลิ่น เรามีการ ปรับปรุงแบบจำลองหรือไม่นะคะ อย่างไร ก็คือมีนะคะ ก็คือมีการ นะใช้มาตราส่วนนะคะ นะ ก็คือ 1 เมตรนะ ต่อ 100 เมตรนะคะ จากกิจกรรมนี้นะคะ เราก็ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองนะคะ อนุภาคและทิศทางการเคลื่อนที่ของกลิ่นขยะนะคะ เราก็ค้นพบว่านะคะ นะ แบบจำลอง นะคะ ก็คือสามารถที่จะ สร้างได้ นะคะ โดยนะ ใช้รูปแบบ นะคะ ของภาพวาดใช่ไหม ของเราคือภาพวาดนะคะ มีการเพิ่มเติม นะคะ สัญลักษณ์ นะคะ และเพิ่ม นะการคำนวณ เห็นไหมคะ มาตราส่วน เห็นไหม นะ ก็จะสามารถที่จะ สร้างแบบจำลองขึ้นมาได้นะคะ จากการค้นพบทั้ง2ตอนนะคะ สรุปได้ว่าอย่างไรเนาะ เราก็จะสรุปได้ว่านะคะ ทักษะนะคะ ทักษะ การจัดกระทำ และการสื่อความหมายข้อมูลนะคะ และการสื่อความหมายข้อมูลนะคะ ก็คือเป็นการนะคะ เลือกรูปแบบ นะ การจัดกระทำ และการนำเสนอ นะคะ ข้อที่2นะคะ การพยากรณ์ นะ ก็คือ การนะคะทำนาย โดยอาศัย นะคะ ข้อมูล ในอดีต นะ แล้ว3นะคะก็คือการสร้างแบบจำลองเนาะ การสร้างแบบจำลองนะคะ การสร้างแบบจำลองก็คืออะไร การสร้างแบบจำลองนะคะ ก็คือ นะคะ การใช้นะคะ ทักษะนะ ทางด้านนะคะ วิทยาศาสตร์ นะคะ หลายทักษะ เพื่อประกอบ เป็นนะคะ แบบจำลอง โอเคนะคะ นักเรียนก็ทำให้เสร็จในคาบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะทำแบบฝึกหัดกันแล้ว นะ ที่เป็นข้อกา นะคะ โอเค ลูกวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ